สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามา เพาะทานตะวันกันนะครับ วันนี้ นี่ครับหลังจากเราซื้อมาเป็นห่อๆแบบนี้นะครับ เราก็จะมาแช่น้ำนะครับ นี่ครับแช่น้ำไว้ ประมาณ 12 ชั่วโมงนะครับ โดยประมาณนะครับ หลังจากนั้นก็จะมา ห่อผ้าไว้ก่อนนะครับ เรามาเพาะเม็ดทานตะวันกินกันนะครับ ก็จะมาห่อผ้าไว้นะครับนี่ หลังจาก 12 ชั่วโมงก็จะมาห่อผ้าไว้แบบนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับนี่นะครับ หลังจาก 12 ชั่วโมงผ่านไปนะครับนี่ ก็จะได้ ห่อผ้าไว้ 12 ชั่วโมงนะครับ เขาก็จะออกประมาณนี้นะครับนี่ จะเริ่มรู้สึกว่าโผล่มาแล้วนะครับ หลังจากเมล็ดงอกแล้วเราก็จะเอาเมล็ดมาโรยนะครับ มาโรยใน ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับ มาโรยในถาดนะครับ อันนี้คือเขาได้24 ชั่วโมงนะครับอายุได้24 ชั่วโมงนะ ก็จะมาโรยในนี้นะฮะโรยให้ทั่วนะ โรยให้ทั่วถาดนะครับท่านผู้ชม อันนี้เราจะทำไว้รับประทานกันนะครับ นี่ครับหลังจากโรยทั่วเสร็จแล้วเราก็จะรดน้ำนะครับ รดน้ำไปเลยครับ รดน้ำเสร็จแล้วก็จะเอาดินมา โรยหน้าสักหน่อยนะครับ ดินปลูกนะครับเดี๋ยวมาโรยหน้าสักหน่อยนะครับ โรยเสร็จก็จะรดน้ำอีกทีหนึ่งครับรดน้ำอีกทีหนึ่งครับ จากนั้นเราก็จะใส่ไว้ใน ถุงปุ๋ยนะครับนี่ครับท่านผู้ชมเราก็จะยัดเข้าไป ประมาณนี้นะครับ เราจะคุมไว้อีก จะคุมไว้ใน ถุงนี้ประมาณ3 วันนะครับเดี๋ยว จะมาดูกันนะครับ นี่จะเอาใส่ไว้ในนี้3 วันนะครับ ท่านผู้ชมครับมาดูกันครับหลังจาก3 วันแล้วเราก็จะ เอาออกมานะครับนี่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตอนนี้สีเขากำลังเหลืองอยู่นะครับ เราก็จะเอามา ให้เขาเจอแดดนะครับเขาจะได้ เปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ อันนี้ผมใส่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ลองดูนะครับเพาะกินเองนะครับ อันนี้ใส่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเคยขึ้นห่างๆหน่อยนะครับ นี่ครับอายุ3 วันนะครับเนี่ย ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ อายุทานตะวันเราก็จะได้7 วันแล้วนะครับนี่ เราก็จะมาเก็บ ไว้รับประทานกันนะครับ ตัดไปเลยนะครับ ต้นหนอนทานตะวันนะครับเนี่ย เรามาเก็บต้นอ่อนทานตะวันไว้รับประทานกันครับ ก็จะตัดนะครับ ทานตะวันอายุ7วันนะครับนี่ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ วันที่7พอดีนะครับนี่ มา ตัดไว้รับประทานกันนะครับ อันนี้ปลูกไว้ทานเองนะครับเนี่ย นี่นะครับ7วันหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ปลอดสารพิษนะครับนี่